แกงเห็ดเผาะใส่ลำกระบุกครับผม ลำกระบุกกันละพี่น้อง ก่อนอื่นก็เอาน้ำย่านางที่เฮาตำใส่ข้าวเบือไว้พี่น้องครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ถ้าให้มันเดือดจักคราวพี่น้อง ครับผมพี่น้อง วัตถุดิบหลักเฮากะสิเป็นลำกระบุกเด้อพี่น้องเด้อ ลำกระบุกหรือลำกระพุกนี่ล่ะพี่น้องครับ บักหล้าทำการปอกเปลือกออก ตอนปอกเปลือกนะคันคันพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาไปต้มน้ำอุ่นพี่น้องครับ ต้มน้ำลวกจักสองน้ำให้ฆ่าความคัน แล้วก็เทน้ำคันถิ่มนะครับ นี่ก็คือตัวนี้ปลอดภัยบริสุทธิ์แล้วพี่น้อง แกงกินหวานหวานพี่น้องครับ ลองไปชิมเบิ่งเด้อ เดี๋ยวคันน้องนาวินกินแล้วมันคัน จั่งว่ากินบ่ได้ คันบักหล้ากินแล้วบ่คัน แสดงว่ากินได้ครับพี่น้องครับ นี่นะครับ บักหล้าต้มเรียบร้อยแล้วนะครับผม มาแกงแล้วก็ตำพริก พริกดิบเฮือนเฮาล่ะ พี่สาวน้องนาวินปลูก แล้วก็หอมพี่น้องครับ ตำใส่กันพอแหลกๆนะครับผม บ่มุ่นแฮง แล้วก็เติมแต่งด้วยสีสันความอร่อยนะครับ เห็ดเผาะหนังบ้านเฮา ป่านาดอนคำที่บักหล้าไปเก็บนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็สุดท้ายสุด แล้วก็มีใบแมงลักพี่น้องครับ เว้าง่ายๆ ผักอีตู่บ้านเฮาครับผม เดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนเด้อพี่น้องครับผม อากาศขนาดฝนตกก็ยังเอาครับผม ฝนตกแฮงแฮงบ้านบักหล้า ฝนตกคู่มื้อคู่มื้อพี่น้องครับผม นี่ครับผม เอาลำกระบุกใส่ลงไปเลยพี่น้องครับ ที่เฮาต้มมาครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่ลงไปเลยครับ แกงใส่น้ำย่านางตำเองได้พี่น้องครับ ข้นๆเลย ตำใส่ข้าวเบือเลยครับผม มาข้าวเบือ มาข้าวเหนียวไว้จักหน้อย จักซ้อนสองซ้อน ตำใส่กับย่านางพี่น้องครับ ซ้อนคนครับผม บาดนี้ ต่อไปก็เป็นเห็ดเผาะหนังครับ เก็บมาแต่ป่านาดอนคำครับ มีตับดำตับขาวผสมกันครับผม ใส่ลงไปครับ แล้วกะที่ขาดบ่ได้ ที่สิเฮ็ดให้มีรสชาติกลมกล่อมความเผ็ด แล้วก็มีรสชาติซู่ซ่าครับ มีหอมแล้วก็มีพริกเด้อพี่น้องเด้อ ตำโขกๆจักหน่อยครับ โอ้ย พี่น้อง หน้าตามาแล้วพี่น้องครับ เครื่องปรุงเฮาก็จะมีน้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวส่ำนี่พี่น้องครับ ลืมเอาน้ำปลามา ได้มาสองอย่างนี่ก็สามารถแซ่บกลมกล่อมได้นะครับผม ขั้นตอนนี้ก็พอประมาณแล้วเด้อครับผมพี่น้อง ลำกระบุกก็ทำการเปื่อยในจักหน่อยแล้วครับ แล้วก็เห็ดเผาะก็ทำการสุกเรียบร้อยแล้วนะครับผม สิ่งที่เฮาสิใส่ก็น้ำปลาร้าพี่น้องครับ ใส่หลายๆช้อนเด้อ ปลาแดกต้มน่าจะบ่เค็มปานใดครับ ใส่สี่ช้อนไปเลยพี่น้องครับผม อึ๊บ นี่ เอาแบบเจืองๆนัวๆไปเลยพี่น้อง เตรียมข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อครับ นี่ก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ ผงนัวครับ ผงชูรสบ้านเฮาหั่นล่ะพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ใส่ไปเลยครับผม ผักอีตู่ครับ ใบแมงลักครับผม คนเลยพี่น้องครับ บาดนี้ โอ้ย ลวกมือแล้วพี่น้อง มาเด้อ เตรียมตัวมากินแกงลำกระบุกนำกัน แล้วกะใส่เห็ดเผาะพี่น้องกับข้าวเหนียวครับ บรรยากาศยามแลง เสียงกบเสียงเขียด เสียงเขียดนี่บักหล้าบ่ได้แต่งเสียงใส่ บ่ได้อัดเสียงใส่เด้อ ตัวนี้เสียงเขียดธรรมชาติอีหลีเด้อครับ ชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องครับผม โอ้โห โอ้ พี่น้องครับ ไปจัดจานกินกันเลยครับ แซ่บครับ มาแล้วพี่น้องครับผม เรียบร้อยแล้ว มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง เตรียมข้าวเหนียวมากินนำกันเด้อครับผม เตรียมข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวสวยฮ้อนๆเด้อ ข้าวหอมมะลิ ข้าว กข มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ขวามซะเนาะพี่น้อง บักหล้าว่าจะแบ่งไว้ให้พ่อกินนำอยู่บ้านครับผม มันฮ้อนพี่น้องครับ ตักยากครับผม อึ๊บ พู้นนะ ลำกระบุก แซ่บๆหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย อึ๊บ แอคชั่น มาเด้อพี่น้องครับ ข้าวเย็นเด้อครับ มื้อนี้บ่ได้อุ่น พี่น้องเห็นผู้เสื้อแดงๆข้างหลังเมื่อกี้นี่พ่อบักหล้าเด้อ กินข้าวเด้อพ่อเด้อ บ่ บ่ เอาเลย เอาเลยนะครับผม มื้อนี้บักหล้ากินก่อน บักหล้าจ่งไว้นะครับผม กินถ่ายคลิปสู่พี่สู่น้องนะครับ เพิ่นบ่ได้มากินนำ มื้อนี้บักหล้าก็กินก่อนนะครับ นี่กินแกงลำกระบุกครับผม แซ่บๆพี่น้อง โอ้ มันเห็ดเผาะพร้อม บรรยากาศฝนตกอยู่ก็ยังเอาพี่น้องครับ ฮ้อนพี่น้องครับผม แซ่บกับข้าวบ้านเฮา มาเด้อพี่น้อง แซ่บพี่น้องครับ แซ่บกว่าหน่อไม้เลยครับ ดาดข้อจวกเลยครับ อู้ ฮ้อน แซ่บอีหลีพี่น้องครับ ครับผมพี่น้องมื้อนี้บักหลาเอากับข้าวมาฝากพี่ฝากน้องเป็นลำกระบุกก้ำกระบุกเนี่ยล่ะพี่น้องครับแกงใส่เห็ดเผาะน้ำย่านางคนๆกินกับข้าวเย็นพี่น้องครับผมกับบรรยากาศเสียงกบเสียงเขียดทุ่งนาละกะตะกร้าพระอาทิตย์กำลังตกดินงามๆเอามาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแล้วก็คือสิมีความสุขกินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะบักหลาก็สิได้กราบลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้เด้อขอบคุณหลายๆที่ให้การสนับสนุนให้การติดตามขอบคุณครับสวัสดีครับผม